วันนี้เป็นเรื่องราวของ หญิงสองชายหนึ่ง นะครับ ชื่อเรื่องว่า เมื่อแฟนผมให้ไปออกเดทกับหญิงอื่น หลังจากที่แต่งงานได้ หลังจากที่แต่งงานกันมา 21 ปีนะครับ ผมก็ค้นพบวิธีใหม่ในการทำให้ความรักสดใสมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ เพราะวันหนึ่งภรรยาบอกผมว่า ผมต้องออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง มันเป็นไอเดียของเธอล้วนๆจริงๆนะฮะ ฉันรู้ว่าคุณรักเธอ ภรรยาของผมบอกอย่างนั้น แต่ผมเถียงเธอครับผมบอกว่าแต่ผมรักคุณนี่ ฉันรู้ค่ะแต่คุณก็รักเธอคนนี้ด้วยเหมือนกัน เธอยังคงเถียงผมมา ผู้หญิงคนนั้นที่ภรรยาผมบอกนะฮะให้ไปหา ก็คือแม่ของผมเอง ซึ่งเป็นม่ายมาแล้ว19 ปี เนื่องจากงานที่รัดตัวเราต้องดูแลลูกๆทำให้ผมไปเยี่ยมแม่เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น วันที่ผมโทรไปหาแม่เพื่อชวนท่านออกไปทานข้าวเย็น แล้วก็ดูหนังเนี่ย แม่ถามว่ามีอะไรเหรอลูกสบายดีหรือเปล่า แม่ผมเป็นผู้หญิงประเภทที่คิดว่าการที่คนโทรมาหากลางดึกหรือเชิญอย่างกระทันหัน หมายความว่ามีเรื่องไม่ค่อยจะดีเกิดขึ้น ผมตอบแม่ว่า ผมว่ามันน่าจะดีถ้าเราได้ใช้เวลา กันตามลำพังสองคนบ้าง อย่างแม่ลูกนั่นเอง แม่นิ่งไปครู่หนึ่งครับแล้วตอบว่า แม่ยินดีมากเลยจ้ะ เย็นวันศุกร์หลังเลิกงาน ผมขับรถไปรับแม่ที่บ้านผมรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ แต่เมื่อไปถึงบ้าน ของแม่ผมก็สังเกตได้ว่า คุณแม่เองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แม่สวมเสื้อโค้ทนั่งรอผมอยู่ในบ้าน แม่ม้วนผม และสวมชุดที่แม่ใส่ในงานฉลองครบรอบการแต่งงานครั้งสุดท้าย ผมพาง ยิ้มรับ ด้วยใบหน้าที่ มีความสุขมากที่สุด แม่บอกเพื่อนๆว่าแม่จะออกไปเที่ยวกับลูกชายพวกเขาประทับใจใหญ่ แม่คุยให้ฟังนะระหว่างที่ก้าวขึ้นรถแกก็คงจะ ตามภาษาคนแก่นะแกก็คงจะไปคุยกับเพื่อนๆแก พวกเขารอแทบฟังจะไม่ไหวเลย ยังคง สนทนาเกี่ยวกับการที่เพื่อนๆของแกตื่นเต้น เราไปที่ภัตตาคารที่ถึงแม้จะไม่หรูหรามากนะครับแต่ก็ดีเยี่ยม และบรรยากาศก็อบอุ่น สบายสบายเป็นกันเองมากๆแม่ควงแขนผมเดินราวกับเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง หลังจากที่เรานั่งลงเรียบร้อยแล้วครับผมต้องเป็นฝ่ายอ่านเมนูอาหาร เพราะสายตาของแม่อ่านได้เพียงตัวหนังสือใหญ่ๆเพียงเท่านั้น เมื่อผมอ่านเมนู ไปได้เพียงครึ่งหนึ่ง ผมเงยขึ้นมองแม่กำลังมองดู ผมอยู่ด้วยรอยยิ้ม เหมือนกับแกระลึกถึงความหลังอยู่ แล้วแกก็พูดขึ้นมาว่า ตอนที่ลูกยังเล็กนั้นแม่ต้องเป็นคน อ่านเมนูให้ลูกฟัง ผมก็เลยตอบท่านไปว่า งั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผมจะผลัดเวรให้แม่นั่งฟังสบายๆบ้าง ในระหว่างมื้ออาหารนั้น เราคุยกันอย่างถูกคอ ไม่ใช่เรื่องราวพิเศษอะไรมากมายฮะเพียงแค่สลับกันถามว่าชีวิตของเราณตอนนี้ ดำเนินยังไงกันบ้าง เป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างที่ไหนบ้าง เราคุยกันสนุกมากจนไปดูหนังไม่ทัน เมื่อผมไปส่งคุณแม่ที่บ้านคุณแม่พูดว่า แล้วแม่จะออกไปเที่ยวกับลูกอีกนะ แต่คราวนี้ลูกต้องยอมให้แม่เป็นเจ้าภาพบ้างนะจ๊ะ ผมตอบตกลงครับ หลังจากกลับถึงบ้าน ดินเนอร์เป็นยังไงบ้างภรรยาถามเมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมก็เลยตอบเธอไปว่า มันดีมากมันดีมากกว่าที่ผมคิดไว้ด้วยซ้ำ ไม่กี่วันต่อมาครับ แม่ผมเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน มันเกิดขึ้นกระทันหันมากจน ผมไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ หลายวันต่อมาผมได้รับจดหมายพร้อมใบเสร็จจากภัตตาคารที่ผมเคยไป มีโน้ตเล็กๆแนบมาว่า แม่จ่ายค่าอาหารชุดนี้เรียบร้อยแล้ว แม่รู้อยู่แล้วว่าแม่คงไปไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามแม่จ่ายสำหรับคนสองคน คือลูกกับภรรยา ลูกคงเดาไม่ถูกหรอกว่าวันนั้นมีค่าต่อแม่มากแค่ไหน รักลูกจ้ะ วินาทีนั้นผมเข้าใจถึงความสำคัญ ของการกล่าวคำว่ารัก ต่อให้คนที่เรารักในช่วงเวลาที่เขาต้องการมัน ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าครอบครัวของคุณครับ จงให้เวลาพวกเขาในเวลาที่ พวกเขาต้องการคุณ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่อาจผัดวันประกันพรุ่งได้ บางคนบอกว่าหลังจากที่คุณคลอดบุตรแล้วต้องใช้เวลาราว6 สัปดาห์ถึงจะคืนสู่สภาพเดิม คนนั้นไม่รู้ว่าหลังจากที่คุณได้เป็นแม่คนแล้ว มันไม่มีคำว่าเป็นคนเดิมอีกต่อไป บางคนบอกว่าคนเราเรียนรู้การเป็นแม่ได้เองตามสัญชาตญาณ คนนั้นไม่เคยพาลูก3 ขวบไปซูเปอร์มาร์เก็ต บางคนบอกว่าการเป็นแม่คนนั้นน่าเบื่อ คนนั้นไม่เคยนั่งรถที่ลูกวัยรุ่นขับ หลังจากที่ได้ใบขับขี่มาแบบมา บางคนบอกว่าถ้าคุณเป็นคนดีลูกจะออกมาดีเอง แสดงว่าคนนั้นนึกว่าเด็กคลอดออกมาพร้อมคู่มือการใช้และใบรับประกัน บางคนบอกว่า แม่ที่ดีไม่ควรขึ้นเสียงกับลูก ผมว่าคนคนนั้นไม่เคยเปิดประตูหลังบ้านออกมาทันเห็นลูกขวดลูกกอล์ฟเข้าใส่หน้าต่าง ของเพื่อนข้างบ้านพอดีพอดี บางคนบอกว่าการเป็นแม่คนนั้นไม่ต้องมีการศึกษาก็ได้ แสดงว่าคนนั้นไม่เคยช่วยลูกประถม4ทำการบ้านเลข บางคนบอกว่า แม่รักลูก คนที่5ไม่เท่าลูกคนแรก แสดงว่าเขาไม่เคยมีลูก5 คน บางคนบอกว่าช่วงที่ยากที่สุดของการเป็นแม่คือตอนเลี้ยงและตอนคลอด ผมว่าเขาไม่เคยยืนดูลูกขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนอนุบาลวันแรกหรือ ขึ้นเครื่องบินไปบูตแคมป์ของทหาร บางคนบอกว่างานของแม่นั้นหมูหมูปิดตาสองข้างหรือมัดมือไว้หนึ่งข้างก็ยังทำได้เลย แสดงว่าเขาไม่เคย สอนการทำอาหาร หรือทำนู่นทำนี่ให้ลูกสาวของเขา บางคนบอกว่าแม่เลิกกังวลได้แล้วหลังจากที่ลูกแต่งงานออกเรือนไป เขาคงไม่รู้หรอกครับว่าการแต่งงานคือการนำลูกชายหรือลูกสาวคนใหม่เข้ามาอยู่ในสายใยของแม่ บางคนบอกว่า งานของแม่สิ้นสุดเมื่อลูกคนสุดท้ายออกจากบ้าน เขาคงไม่เคยมีหลานย่า หรือหลานยาย บางคนบอกว่าแม่รู้ดีว่าอยู่แล้วว่าคุณรักท่านเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องบอกท่านก็ได้ แสดงว่าเขาไม่เคยมีแม่คน อยากให้พวกคุณฟังนะครับแล้วก็ ส่งต่อเล่าต่อให้ ทุกคน ที่ยังมีแม่และทุกคนที่เป็นแม่ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับในวันนี้